สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้แม่วาก็จะพามาดูน้องปฐมนะคะ ไม่ได้เห็นน้องปฐมกันมานานแล้ว ก็มาดูกันนะคะ น้องปฐมวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ นี่นะคะ นี่คือขาข้างที่น้องปฐมขาดนะคะ ขาข้างที่ขาดนะคะ ตอนนี้เป็นแบบนี้นะคะ เจ้าตัวเล็กก็แอบเข้ามาในกรงนะคะ น้องปฐมเขาจะแพ้ทางแมวเด็กก็จะไม่กัดนะคะ ถ้าเป็นแมวโตนี่น้องปฐมกัดเลยนะคะ สายตาก็ยังดุดันเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ แรกเริ่มแม่วาไปรับน้องปฐมมาจากคุณยายหอมนะคะ ที่อยู่นครปฐม อยู่ที่นครปฐมนะคะ น้องขาขาด ยายหอมเขาพาไปหาหมอที่นครปฐมนะคะ คุณหมอเขาจะทำการตัดขาให้น้อง แม่วา ก็สงสารนะคะ ไปรับน้องมาแม่เกียงนะคะ ให้แม่วาไปรับน้องมาดูแลทีนะคะ เพราะว่ามันมีเคสหนึ่งที่แม่วาดูแลในบ้านมาก่อนนะคะ น้องก็พิการขาขาดเป็นแผลนะคะ แม่วาก็รับน้องมารักษาแผลจนหาย ก็เลยไปรับน้องปฐมนะคะ มาดูแลแผลเพื่อว่าน้องจะได้ไม่ต้องตัดขานะคะ ก็เอามาดูแลก็ต้องรักษาแผลล้างแผลทุกวันนะคะ คุณหมอบอกว่าต้องใช้ระยะเวลานานนะคะ กว่าแผลจะหาย เพราะว่าน้องเป็นที่ขาหน้า ขาหน้าซึ่งเป็นขาที่จะต้องใช้ทุกวัน ต้องใช้งานทุกวันนะคะ ก็จะค่อนข้างหายยากและช้ากว่าที่เขาเป็นขาหลังนะคะ ก็ต้องล้างแผลเช้าเย็นนะคะ ทุกครั้งที่แม่วาล้างแผลให้น้องก็จะโดนน้องกัดนะคะ เพราะว่าน้องดุมากเลยต้องให้น้องอยู่ในกรง นี่นะคะคือบาดแผลทุกครั้งที่แม่วาล้างแผลให้น้อง ต้องล้างเช้าเย็นนะคะ แล้วเราก็ต้องใช้ความระมัดระวังนี่นะคะ บวมอักเสบเลยนะคะ ต้องไปหาหมอนี่นะคะ บวม การที่เราเลี้ยงแมวนะคะ เลี้ยงแมว ไม่ว่าแมวเจ็บแมวป่วยแมวพิการ เราต้องใช้ความอดทนมากนะคะ สูง สูงมากๆเลย แล้วก็ต้องใจเย็นนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้นะคะ ว่าเขาจะอยู่ในอารมณ์ไหน จะยังไง บาดแผลของแม่วานะคะ จะเยอะมากเลยนะคะ บาดแผลของแม่วานี่แลกมานะคะ แลกมาด้วยกับขาหน้าของน้องปฐมที่ไม่ต้องไปตัดขานะคะ นี่นะคะ ก็ต้องอยู่ในกรงนะคะ อยู่ในกรงแผลก็เริ่ม เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แม่วาก็ใช้ความอดทนนะคะ ใช้ความอดทนสูงมาก ก็ระยะเวลานานนะคะ เหมือนที่คุณหมอเขาบอกว่าแผลข้างหน้าต้องใช้ระยะเวลานาน นานมาก ถ้าแผลไม่ติดเชื้อนะคะ ก็มีโอกาสกลับมาหายเป็นปกติ นี่นะคะ ปัจจุบันขาน้องเป็นแบบนี้นะคะ ถึงจะยังแห้งไม่ปิดสนิทเลยนะคะ เพราะว่าบางครั้งน้องก็ยังมีแอบแทะบ้างนะคะ เกือบจะแห้งสนิทสนิท แม่วาก็ลุ้นนะคะ แต่เพอก็แอบนะคะ แอบแทะ แอบแทะมันก็เหมือนจะเริ่มใหม่นะคะ จากที่ว่าเนื้อนะคะ ที่เขางอกออกมาใหม่กำลังจะปิดปากแผล น้องก็บางทีก็วิ่งขึ้นวิ่งลงกรงนะคะ ก็มีเลือดออกบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ยังเหลืออีกแค่นิดเดียวนะคะ นิดหน่อย นี่นะคะ อีกนิดเดียวก็จะปิดสนิทแล้วนะคะ แม่วาก็ถือว่าคุ้มนะคะ คุ้มกับความบาดเจ็บที่แม่วาได้รับที่โดนน้องกัดมานะคะ ทั้งแขนนี่ลายแล้วก็ด่างไปหมดเลยนะคะ ฝีมือน้องปฐมกัดแม่วานะคะ แต่แม่วาก็ไม่ถือสาน้องหรอกนะคะ แม่วารู้ว่าน้องเขาก็คงจะหงุดหงิดนะคะ หลายอารมณ์ เพราะว่าหมอเขาบอกว่าน้องเป็นแมวหลายอารมณ์นะคะ บางอารมณ์ก็เหมือนจะรักเราจับได้นะคะ บางอารมณ์ก็จับได้ แต่ไม่เกิน สองสาม นาทีก็จะหันฝับมางับเราอีกนะคะ การที่จะจับน้องจะเล่นกับน้องเราก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังมากนี่นะคะ ขาข้างที่ขาดขาหน้านะคะ ขาขวาข้าง ข้างขวาข้างหน้า แม่วาก็พยายามนะคะ ก็มีเวลาก็เล่นกับน้องบ้าง ก็สัมผัสกับเขาบ้างนะคะ ถึงจะกล้าๆกลัวๆ แต่เราก็ต้องระวังตัวเองนะคะ แต่ก็ต้องคุยต้องเล่นกับเขาบ้าง ให้ความรักกับเขาบ้างนะคะ นี่นะคะ ขาข้าง ข้างที่ขาดของน้องตอนนี้ จากแรกเริ่มนี่ก็โอ้โหเยอะนะคะ มาวันแรกนี่แผลที่ยื่นออกมานี่เยอะมากเลยนะคะ กว่าจะรักษาได้ขนาดนี้ก็ใช้เวลานาน นานมากเลยนะคะ ค่อนข้างนานนานมากๆเลย จนบางท่านอาจจะลืมไปแล้วก็ได้นะคะ ว่าน้องปฐม รักษาขาอยู่นะคะ นี่นะคะ แม่วาก็จะค่อยๆลูบ แต่ก็ต้องระวังนะคะ พอเผลอแป๊บเดียวเขาก็จะหันมาแงบเลยนะคะ ก็เวลาบางครั้งเขาก็เหมือนอยากจะอ้อนแม่วานะคะ บางอารมณ์ก็เหมือนจะรัก เราคุยกับเขานี่บางทีต้องใช้เสียงสองเสียงสามนะคะ เขาชอบนะคะ น้องปฐม นี่นะคะ แม่วาก็เอาของเล่นที่คุณตาหมอคุณยายหมอนะคะ ส่งมาให้ ก็รู้จักเล่นนะคะ ถึงจะมีขาหน้าเหลือแค่ขาเดียวนะคะ ก็เล่นได้นะคะ น้องก็ใช้ชีวิตได้ปกตินะคะ เขาทำอะไรได้ เวลาเข้ากระบะก็บางครั้งก็ใช้ขาหน้านี่นะคะ กบทรายแผลถึงนานนะคะ กว่าจะแห้งขึ้นมาได้นะคะ เพราะว่าน้องใช้ขานะคะ เป็นประโยชน์ตลอดเลย ไม่ว่าจะยันเวลาเดิน เวลาเข้ากระบะทรายน้องก็จะใช้ขาหน้ายันนะคะ น้องเขาก็เหมือนใช้ชีวิตปกติเหมือนเขามีอยู่สี่ขานะคะ เขาก็ไม่เคยคิดว่าเขามีอยู่สามขา แม่วาก็ดีใจนะคะที่รักษาขาน้องเอาไว้ได้นะคะ นี่นะคะ บทอารมณ์ดีนะคะ บทอารมณ์ดีก็เล่น ต้องขอขอบคุณนะคะ ของเล่นสำหรับน้องปฐมนะคะ ที่คุณตาหมอคุณยายหมอส่งมาให้นะคะ แม่วาก็จัดสรรปันส่วนไปให้กับเด็กทุกๆห้องนะคะ ได้เล่นกัน น้องปฐมก็ได้รับความอนุเคราะห์ไปด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็เล่นคนเดียวก็สนุกคนเดียว นี่นะคะ มีขาเดียวก็รับเล็บได้นะคะ ที่รับเล็บนี่คุณยายหมอก็ส่งมานะคะ ตอนนี้ชีวิตน้องปฐมก็มีความสุขดีนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็ขอบคุณที่ถามไถ่ถึงน้องปฐมกันมานะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณตาหมอ คุณยายหมอส่งอาหารแมวป่วย แล้วก็อาหารกระป๋องมาให้กับเด็กๆนะคะ ก็มีเสื้อเสื้อผ้ามาให้เด็กๆเอาไว้ใส่ตอนอากาศหนาวๆด้วยนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณตาหมอยายหมอด้วยนะคะ ที่ส่งอาหารบำรุงมาให้กับมิ้วน้อยนะคะ มิ้วน้อย แล้วก็ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ วันนี้ท่านได้ส่งขนมขบเคี้ยวมาให้กับเด็กๆด้วย ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านมาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆความเมตตานะคะ ที่ทุกๆท่านส่งมอบให้กับเด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วา ก็ไม่มีสิ่งใดจะตอบแทนพระคุณท่านนะคะ ก็ขออวยพรให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ท่านปลอดภัยทั้งไปและกลับทั้งครอบครัวนะคะ ขอบพระคุณทุกๆความเมตตาทุกๆกำลังใจที่ทุกๆท่านมีให้กับเด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วาเสมอมา ขอบพระคุณค่ะ